ศิลปะบนกำแพงนะคะ อืม สวนเป็นกำแพงด้านของสวนราชานะคะ สวนราชานะคะ ก็มีน้องๆมาวาดภาพ มาวาดภาพศิลปะนะคะ เรื่องราวสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ พี่พิมก็พา พามาชมยังมีน้องๆยังวาดไม่เสร็จนะคะ ในส่วน อันนี้เป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ รับสารจากชาวต่างประเทศนะคะ การวาดภาพสวยงามมากค่ะ ปะยังไม่เสร็จนะคะ ภาพวาดก็มาเก็บภาพให้ชมก่อนนะคะ ตรงถนน ใกล้กับวังนารายณ์นะคะ ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ แดดจะร้อนหน่อยนะคะ ก็จากมหาวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะ เป็นกำแพง ยังมีสี สียังวางอยู่เลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ ภาพวาดนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็น้องๆเขาก็ทำการวาดภาพนะคะ เดี๋ยวให้เสร็จแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะคะ จะพามาชมใหม่นะคะ วาดได้สวยงามมากค่ะ ศิลปะ เอ่อ ภาพวาดสามมิตินะคะ สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พี่พิมก็พามาชมนะคะ ยามเที่ยงบ่ายๆนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ยังมีร่องรอยความสวยงามนะคะ เป็นภาพวาดสามมิติค่ะ ในสมัยสมเด็จนารายณ์มหาราชนะคะ นี่ที่นี่จะเป็นสวนราชานะคะ สวนราชานะคะ ก็จะมีน้องๆก็มาวาดภาพนะคะ นี่ค่ะ สวนราชานุสรณ์นะคะ ลพบุรีนะคะ สวนราชานุสรณ์นะคะ และนี่จะเป็นวันพุธก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ จะเป็นถนนคนเดินนะคะ จะเป็นถนนคนเดินก็จะมีสินค้ามาขายของ อันนั้นคือประตูวังนารายณ์ค่ะ ประตูวังนารายณ์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ วันนี้วันอังคารค่ะ ประตูวังก็จะปิดนะคะ ถ้าจะมาเที่ยว จะมาเที่ยวก็ต้องวันพุธค่ะ หยุดวันจันทร์อังคารนะคะ จะหยุดวันจันทร์อังคารค่ะ พี่พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ยืนอยู่กลางถนน